ไม่ได้รดน้ำให้เขาเรามีน้ำนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ก็ฝากดูแล คิดว่าเป็นต้นไม้ชีวิตของเรา นะครับปลูกคนละต้น ในบางที่นะครับพี่น้องต้นไม้นี่คือต้นไม้ชีวิตเขาเป็น คู่บุญคู่กรรมเขา จะใช้ประโยชน์อื่นด้วยท่านจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ลองคำนวณ การปลูกพื้นที่แล้วกัน ทำให้ดีแล้วพื้นที่เนี่ยสูงกว่าเกณฑ์ เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ต้องทำอะไรคิดอะไรมากนะครับในการปลูกป่า นะครับเราก็ปลูกแทนเขา นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากปลูกให้พื้นที่สีเขียว นะครับปลูกต้นไม้สารพัดต้นที่จะปลูกได้ นะครับส่วนในเกาะแห่งนี้นะครับ
สุโขทัยขนส่งจังหวัดสุโขทัย อบต.ย่านยาว
เชิญเชิญอาจารย์น้ำ
ครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี จังหวัดสุโขทัยนะครับที่มาร่วมจัดเวทีให้กับเรา
เพราะมันโตต้องนอนในป่าพี่ว่า
สำนักทรัพยากร
จะปลูกไหวมันจะไปทั้งนั้นหมดแล้วแหละ
เมื่อบำรุงรักษาต้นไม้เสร็จแล้วสามารถถ่ายรูปได้เลยนะ
ปลูกแบบประณีตฮะปลูกแล้วให้รอด
บางทีเราก็ไม่ได้เอาออกนะทั้งลวดทั้งอะไรไปรัดต้นไม้เป็นกิ่วเนี่ย
สำหรับอุปกรณ์ที่หยิบยืมจาก ในงานไปนะครับ ถ้าเกิดเรายังมีต้นไม้อีกนะครับ แล้วก็ตลอดสองข้างทางนะครับ เราได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้แล้วนะครับ
นี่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 เสียงไม่ตก มามานะปลูกต้นไม้ร่วมต้นนาย อ๋อท่านจะปุ๋ย อ๋อท่านจะเอาปุ๋ยท่านไม่ได้ปลูกต้นกับเรา มาแล้วมาแล้ว
เอายืนรถหน่อยก็ได้
ไอ้นี่เอาไปจากไอ้นู่น เจริญเติบโต ขอขอ
อันนี้อวยเข้าตัวเองนะ
ขอให้ตัวเองเพลินไปหน่อย ที่จะได้ไม่มีปัญหากันไม่ทับกัน
นี้นะครับถ้าเกิด ก็ผิดพลาดประการ
ที่สดใส ป่าไม้